เอานะเราเรียกว่า do the dusting
เดี๋ยวน้องเดี๋ยว
ปัดฝุ่น ปัดฝุ่น do the dusting
หาว่ากูเรื่องมาก
Do the dusting. Do the dusting. Do the dusting. ปัดฝุ่น ปัดฝุ่นอะไรครับ ปัดฝุ่นอะไร เฟอร์นิเจอร์นะเฟอร์นิเจอร์นะครับ Dusting. Do the dusting. Do the dusting. Do the dusting.
Do the dusting.
คำไหนแปลว่าฝุ่นครับ
Dusting.
ครับ ฝุ่นเฉยๆ dust
ดู
dust
โอมันแปลว่าดู
dust แปลว่าขี้ฝุ่น ถ้า do the dusting แปลว่าปัดขี้ฝุ่น
ดู
ปัดขี้ฝุ่น Do the dusting. Do the dusting.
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 Do the dusting.
Do the dusting.
Do the dusting.
Do the dusting. ปิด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 เน็ตจะหมดเน็ตจะหมด เอาคลิปใหม่เหรอ
Do the dusting.
อ่ะเห็นยังเห็นยัง
เอาคลิปใหม่วะปัดเปิด
Make dinner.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 
อาหารเย็น
Make dinner ทำอาหารเย็น
จานหิวข้าว
เขาทำตอนไหนอาหารเย็น ตอนเย็นครับประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำเองครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ Make dinner คือทำอาหารเย็นนะครับ
แต่ก็ต้องเสียด้วย
ครับไปซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็ทำที่บ้านจะประหยัดกว่าที่เราซื้อมีก็ไม่ครบกันอะไรที่ไม่ครบก็ไม่ต้องเอานะ
ผักเพื่อนกิน
คือถ้ากินก็ต้องกินทุกคน
เฮ้ยมันก็ตีกูอยู่แล้วกูโดนได้บอกเพื่อน
อ่า
บอกกูอีกแล้ว
อายุอะไรวะ
กูไม่ได้สาวต้องคอยเหรอไอบอก
อะไร
เออต้องคอยไอกี่โมงเฮ้ยนี่ไงเรียนเสร็จก็
Make dinner. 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 ทำอาหารเย็น
ทำไม
ทำกับข้าวเย็น
ทำกับข้าวเย็น
Make dinner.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 
ใกล้จะได้นอนแล้วกิจวัตรวันใกล้จะได้ครบวันแล้ว
จะได้ครบวันแล้วไอ้เหี้ยกูว่าสักพักหันนิ้วแหละหันอย่างเงี้ย
พอเราทำเรา make dinner เสร็จแล้วทำอะไรต่อครับ
Dinner
Have dinner have dinner ครับ have dinner
ค้นหา
กับก็กิ
อุ้ย
นข้าวเย็น เป็นอะไรครับเป็น have
Dinner
dinner แปลว่า รับประทานอาหารเย็น have dinner have dinner have dinner บ้านเราเรียกอะไรครับบ้านเราเรียกว่ากินอาหารเย็น
เดี๋ยวกูเป็น ป่าลอง
กินข้าวเย็น
กินข้าวเย็น
Have dinner
Have dinner.
have dinner
Have dinner.
have dinner
Have dinner.
have dinner
Have dinner.
make dinner
Make dinner.
have dinner
Have dinner.
เราต้อง make ก่อน make เสร็จแล้วก็ have เข้าใจไหม make dinner
มึงเห็นในหัวมัน
have dinner
ไหนวะ
have dinner
มึงโง่หรือมึงฉลาดวะเนี่ย กินข้าวก่อนแล้วค่อย โหไอ้เหี้ยหั่นแตงแต่ได้สเต็กเป็นไง
Take a bath
เพกบาทอาบน้
อาบน้ำแต่อาบน้ำมันจะมีสองลักษณะถ้าอาบจากบัวแล้วเรียกว่า take a shower
Take
อันนี้อาบแบบไหน
ำตาดา
อาบลงไปแช่ในอ่างครับ
อ่างจาก
take a bath take a bath
กุชชี่
เป็นการอาบน้ำที่ลงไปอาบในไหนครับ
อ่าง
อาบใน
อ่างอ่างกุชชี่
อ่าง
ใช่ได้จะให้ดูรูปภาพครับ ครับ take a bath
Take a bath.
take a bath
Take a bath.
take a bath นี้มีเวลาเยอะเราก็ลงไปนอนแช่แต่ถ้าเราไม่มีเวลาเรา
อาฝักบัวแม่ง
ก็เป็นอะไรครับ take a shower นะอาบจากฝักบัวนะอันนี้ take a bath take a bath
Take a bath.
take a bath ปกติเขาจะอาบตอนไหนครับ
อาบตอนกลางคืน
ตอนเย็นๆหรือกลางคืนตอนเช้าตอนเช้าไม่มีเวลาตอนเช้าเราไม่มีเวลาก็รีบอาบรีบอาบตอนเช้า
ตอนเช้าไม่เข้าอ่างแต่ตอนเย็นต้องลง
นั้น
อ่าง
take a bath ส่วนใหญ่ก็คืออาบน้ำไม่มีเวลาลงไปแช่ในอ่าง
ลงอ่างเสร็จก็เปิดโรงแรม
ใช่ไหมครับ take a bath
Take a bath.
take a bath
เออ
take a bath
ทำไมสีมันหาย
take a bath take a bath
จากกุชชี่ด้วย
take a bath take a bath
เป่ากุชชี่ด้วย
take a bath อาบน้ำ
อาบน้
ลงไปนอนแช่ในอ่างเลย
อันนั้นคือที่เจอทุกอย่างจากกุชชี่ไอ้
แต่ถ้าที่บ้านเราไม่มีเรามีแต่ฝักบัวทำไง
นอนไปสัก5 ชั่วโมงจมน้
Take a shower take a shower
Take a shower.
อาบน้ำ
อาบน้
ใช่อาบเวลามีน้อยแล้วก็ take a shower ตอนเช้าๆรีบไปทำงานรีบไปโรงเรียนใช่ไหมครับ ใช่อันนี้อาบลงอ่างเลย take a bath
ำอย่างไม่ได้
take a bath
ไป 10 โมงเช้า
Dry your hair เดาสิครับ
ไล่ใบแห่
เป่าผม
สตีน
เป่าผม ผมมันเปียก
เอามันต้องสั่งผม
แบบผู้หญิงผมยาวนี่ ถ้าเช็ดไม่แห้งนะ แล้วมันเปียกนี่เราจะไม่สบาย
มันจะเป็นลาเชื้อ
มันจะไม่สบายครับ นั้นอาบน้ำเสร็จก็เป่าบ้าง เป่าผม เป่าให้แห้งทำอะไร เป่าให้แห้ง Dry hair Dry your hair Dry your hair เพราะว่าเป่าผมให้แห้ง Dry your hair Dry your hair. Dry your hair. Dry your hair.
ได้อยู่แห่
เป่าผม เป่าผม
เป่าเป่า
แบบของพระอาจารย์นี้ไม่ต้องเป่าเพราะว่าใช้เวลา
โลนโลนโลน
แค่
โลนบังเกิด
เช็ดก็แห้งแล้ว
ไม่
หวีก็ไม่ต้องใช้เพียงแค่เอามือเสยๆหน่อย ก็
โอ้ไม่หล่อ
ดูดีแล้ว
ให้อาจารย์เลย
Dry your hair. Dry your hair.
เวลา
เป่าผม
ยังมา
เป่าให้แห้ง เป่าให้แห้ง Dry your hair.
ได้อยู่
Dry your hair.
ได้อยู่
Dry
ได้
มีรอกำ Dry your hair.
เฮ้ยอาจารย์ครับขออนุญาตไปอุจจาระครับ โอ้โห
ใจเหรอวะ
กิจวัตร
ไปนอน
จะครบแล้ว Go to bed.
Go to bed.
ไปไหนครับ
ไปที่เตียง
ไปที่เตียงคือไปนอน
ที่ครับ
ครับ เราแปลว่าไปนอนนะครับ Go to bed คือไปนอนนะครับ เราแปลว่าไปนอนนะครับ Go to bed.
ไปเข้าห้องน้ำครับ
Go to bed. Go to bed. คนไหนไปแล้วก็เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนพระอาจารย์จะไม่รอนะครับ Go to bed.
Go to bed.
Go to bed.
แย่วะ
Go to bed. แปลอะไรครับ Go to bed?
ไป
กี่โมงแล้วกี่โมง
ไปนอน Go to bed แปลว่าไปนอนอ่ะกิจวัตรประจำวัน Daily routine ของเราจะครบแล้วครับ ไปนอน
ครับ
Daily routine
Go to bed. Go to bed.
ไม่บังกล้องนิ้วมาจากไหนวะเนี่ย
พี่ซีโดนเนี่ยกูแน่
ใช่
Thanks for watching.
เรียบร้อยครับจบแล้วอ่ะทีนี้เราจะเรียนเรื่องใหม่ ซึ่งค่อนข้างจะ
จานครับ
ยากกว่าไม่พักครับ
บอกเลยบอกเลย
เพราะว่าพักแล้วก็
จาน
เรียกก็ห้องยาก
อยากกินอ่ะ
มันมีไม่ครบก็มันจะไม่ได้เสมอภาคกัน
หิวข้าวไง
หิวข้าวแล้วกินอย่างอื่นแทนครับ
กินอะไรอ่ะจ๊ะ
กินขนม
ขนมอะไรอ่ะ
ขนมแล้วมีแจกแล้วค่อยกลับบ้านแจกไปกินที่บ้าน
โอ้ยหิว
อาจจะแจกกล้วยก็ได้
กล้วยไหน
วันนี้หนูจองตัวนี้นะ
กล้วยอยู่ตรงนี้ก็มีนี่
จะมีครบสองตัวเลยแบบไม่ยิ้ม
แจกกล้วยนี่ให้เป็นหนึ่งใบ <laughs> มีพระอาจารย์มีขนมเดี๋ยวต้องเรียนก่อนครับอ่ะต่อไปเราจะเรียนเรื่องใหม่ครับแรกๆก็อาจจะง่ายหน่อยแต่หลังๆจะยากนะอ่ะ
เขาบอกว่า daily routine
ต่อไปเรื่องที่สองครับ
กัญชาลาครับ อ่ะเปลี่ยนหน้าเลยนะ
Action verbs.
That
มีของเด็ก
อาจารย์หัวข้อใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
Action verbs.
อาจารย์เขียนหัวข้อก่อนนะ
เกี่ยวข้องกับ action verb ตั้งใจครับมาแล้วตั้งใจเรียนนะอย่าเล่น เล่นไม่ดีครับ เรียนเรื่องใหม่ครับ เรื่องที่เราจะเรียนต่อไปนี่คือ action verb
ไม่ใช่เป็นอย่างนี้
Action verb
เข้าใจ
Action คืออะไร
Action คือแสดง
Action คืออะไรครับ
แสดง
Action แปลว่าการแสดง Action แปลว่าการกระทำออกมาให้เห็น Action คือการแสดงเอง
ว่า
Action verb ก็คือกริยาที่เกี่ยวกับการแสดงครับ เขียนลงไปนะครับ Action
มันก็ต้องไปจริงๆนะ
Action แสดง
มึงไม่ได้ไปเยี่ยวหรอ
Action verb
นี่ไงเสียงสูงมาแต่ไกล
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
Action verb
โอ้อาจารย์
Verb verb
เว
Verb อะไร verb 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 verb
เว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 
Verb คือกริยา
กิยา
กริยาการแสดง
การเต้น
เช่นเราเดินเราวิ่งเรานั่งอย่างเงี้ยเป็น action verb หมดเลย action verb คือกริยาที่เกี่ยวกับการแสดงเข้าใจไหมครับ
Routine
ใช่ไหม action
อารมณ์หน่อยจ้ะ
อาจารย์บัง
Action
โอ้โหขาชั่ว
นี่ไงตรงนี้ไง action
มองไม่เห็นมันจ้า
Action Action verb ครับดูคนดูไม่ยากครับดูที่การเนี่ยการกระทำนี่แหละครับนี่ไหมอ่ะเวลาเรียนก็จะออกแต่เข้าห้องน้ำครับชอบห้องน้ำไปดมอะไรแถวห้องน้ำ
ไปดมขี้
ใช่ครับ ครูสอนก็ไม่ค่อยฟังชอบไปดมอะไรแถว